กินอิ่มแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วไปแล้วนักรบ ดำเหมือนกันค่ะออกมาด้วยกัน อันนี้คือออกมาหาของกินนะเนี่ยออกมาหาของกินน้อง กินไปเยอะอยู่ค่ะ อ้อมให้เยอะมากเลยอ่ะ ไม่ให้เยอะก็ไม่ได้สงสารค่ะอ้วนออกมาทำไม มาหาของกินน้องเหรอ ไม่ให้หรอกนะ เข้าบ้านไปเลยนะ มาหาของกินน้องได้ไง ฮะ ไอ้นักรบมันยังไม่กลัวเลยค่ะเอางี้ดีกว่า เดินมานักรบมันก็อยู่ของมันตรงเนี้ยค่ะแถวๆเนี้ยนักรบมันก็ไม่กลัวนะ นักรบมันก็นั่งอยู่ ดีขึ้นแล้วค่ะอาการดีขึ้นละ มันเกี่ยวกับทางสมองเขามันไม่ได้เกี่ยวกับอากาศอะไรเลยนะแม่อ้อมบอกเลยว่ามันเกี่ยวกับระบบสมองเขาเนี่ย มากๆแล้ว วันนี้ไอ้ลุงเขาก็ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ มันใบทองค่ะวันนี้มันยังไม่ตีน้องสักแอะนะเมื่อคืนมันโดนแม่ไปน่วมอยู่แต่วันนี้มันยังไม่ตีน้องเลย เอาอารมณ์กับมันไม่ได้หรอกค่ะนี่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ มันก็ <laughs> พอแม่เปิดประตูกรงหนี <laughs> ปึ๊ดอยู่นี่ค่ะปึ๊ดอยู่นี่ แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ข้างล่างหมดแม่อ้อมไปแล้วแม่อ้อมจะไปให้อาหารแมวจรข้างนอก ปึ๊ดจะคางทำไมฮะ เห็นพ่อเหรอลูกเหรอ ฮะเมื่อกี้แม่อ้อมก็คุยกับนักรบโถถามว่าเป็นยังไงลูกหิวเหรอลูกเหรอเขาก็ทำตาแบบแบ๊วๆแล้วก็มีหลับตาหลับตาเหมือนตอบคำถามอ่ะ พระแม่ไปแล้วแม่จะไปแล้ว พระไม่ต้องยุ่งจากตัวแม่เลยไม่ต้องยุ่งจากตัวแม่เลยนะคะไม่ต้องยุ่งจากตัวแม่เลยนะคะทนถวยของตัวแม่นะคะไม่ต้องยุ่งจากตัวแม่นะคะทนถวยทนถวยไปแล้วถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงอ้อแอะอ้อแอะอีกแม่จะมาตีมัน แม่จะมาตีมัน พี่ฝน อันนี้มันไม่ได้ยินเสียงอ้อแอะแอะแม่ก็จะไม่ตีมันค่ะ พี่ฝนออกมาฉี่ ขี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เข้าใกล้ไม่ได้ค่ะเข้าใกล้เดี๋ยวตกใจฉี่ฉดฉี่หดอีก คือฟอร์มจริงๆแล้วออกมาหาของกิน สิ่งที่จะเห็นทุกวันคืออย่างนี้ค่ะ ตามแม่มา แล้วก็จะมานั่งต่ออีกหนึ่งแถวอีกหนึ่งตัว คุณแม่ เดินให้มันเร็วๆลูกคุณแม่ ตามด้วยหมื่น <laughs> นภา <laughs> มายังไม่รู้นภา ฮะ มาแล้วเหรอ นภา ใช่ <laughs> อย่าตีนภานะ อย่าตีนภานะแม่ตีเลยนะตีนภาน่ะ ฮะ ฮะ
อีไรไม่แข็งอีไรเด็กตัวไรเดีย
เอีย
กว่า ไม่ตัวดาวไม่หมื่น
วันนี้เยอะมาก อาหารเพียบเลย หมื่นหมื่นกินไปหมื่นไม่ต้องไปมองใครเขาหรอกลูกไม่มีใครเขาทำอะไรหมื่นหรอกนะ ดูหุ่นมันค่ะ ดูหุ่นมัน กระลองก้องแก้งแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะไอ้หมื่นวิ่งกระจาย ดูไข่ใบเบ้อเร่อเลย โอ้ย เห็นมันแล้วก็กลุ้มใจกับมันจริงๆ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะ ไปละแอบไปละเดี๋ยวก็ไปกินตรงนั้นละค่ะ วันก่อนพี่หนุ่มเข้าไปสนามหลวง2แกก็โทรมาถามแม่อ้อมนะว่า พี่อ้อมเอาอาหารไหม แม่อ้อมก็บอกว่า ไม่เป็นไรค่ะพี่หนึ่งเพราะว่าอ้อมยังไม่มีตังค์ แม่อ้อมก็บอกแกแบบนี้ใช่ป่ะทีนี้เนี่ย ก็ แกก็หัวเราะนะพี่หนึ่งก็หัวเราะไม่เป็นไร พี่อ้อมไม่เอาหมดหรอบอกตังค์ไม่มีบอกก็ว่าอย่างนี้นะ เสร็จแล้วปรากฏว่าก็วันนี้ พอดีแม่อ้อมไป คือเผอิญแม่อ้อมอะดูว่าจะให้กินอาหารไอตัว silver ปรากฏว่าพี่หนึ่งก็เอามาอีกค่ะมาให้อ้อมไปให้แมว test ตัว silver นะปรากฏว่ามันไม่กินกันค่ะ ก็เลยทำยังไงแม่อ้อมก็เลยเอาอาหารไปคืนพี่หนึ่งบอกว่าพี่หนึ่งมันไม่กินกัน พี่หนึ่งก็เลยบอกงั้นพี่อ้อมเอาตัวแม็กซิม่าไปก่อนกันแล้วกันว่างี้นะไม่มีตังค์ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีตังค์ค่อยโอนให้หนึ่ง <laughs> เขามีน้ำใจกับแม่อ้อมมากเลยอ่ะคือ ก็คือถ้าไปซื้อใน Lazada มันจะแพงมากไงแต่ว่าพี่หนึ่งเขาจะซื้อได้ราคาค่อนข้างถูกค่ะค่อนข้างถูกเลยเพราะแกซื้อจากสนามหลวง2ไง ก็อันเนี้ยของแมวจรค่ะ พวกมันก็เลือกอาหารด้วยนะคะเนี่ยให้ซิลเวอร์ก็ไม่กินนะคะฟิลกี้กินแค่นี้นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นแม็กซิม่าเนี่ยพวกมันจะกินกันจริงๆกินกันจริงๆจังๆโดยเฉพาะไอเอียค่ะกินจริงๆจังๆกันทุกตัวจริงๆนะคะแม็กซิม่าก็ ขอบคุณพี่หนึ่งมากค่ะที่ คอยช่วยเหลือข้างหลังบ้างเล็กๆน้อยๆแกก็ยังช่วยมีอะไรก็แบ่งปันกันมีอะไรก็คุยกัน แม่เอ๋ก็เหมือนกันค่ะมีอะไรก็แบ่งปันกันมีอะไรก็คุยกันก็คือก็ยังมีกันอยู่3คนเหมือนเดิมนะคะยังมีกันอยู่3คนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าก็พอดีแกหายไปช่วงหนึ่ง เนี่ย ไปยกมาเนี่ยค่ะตังค์ยังไม่ได้จ่ายเลยนะคะ ยกมาเลยตังค์ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน